ผลการออกเลขรางวัลหวยลาวสามัคคี งวดวันที่ 13 สิงหาคม 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 20 20 รางวัลเลข 2 ตัวบน เลขที่ออก 23 23 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 023 023 ห้าตัว เลขที่ออก 12023 12023 นี่ก็เป็นผลของรางวัลหวยลาวสามัคคี งวดวันที่ 13 สิงหาคม 2568 โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ